ในช่วงนี้ค่ะลมหนาวเริ่มพัดมาแล้วนะคะ หลายคนเริ่มเก็บข้าวของค่ะ เตรียมกระเป๋าเดินทางท่องเที่ยวในหน้าหนาวนี้นะคะ ในช่วงนี้ก็เลยมีคำแนะนำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวให้ปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุและผู้ป่วยค่ะ มาพูดคุยกับคุณหมอต้นนายแพทย์กฤษดาศิลามพุทธค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณตั๊กสวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะคุณหมอคะหน้าหนาวนี้เตรียมท่องเที่ยวที่ไหนหรือยัง
ก็ตั้งใจจะพาคุณพ่อคุณแม่ครับคุณตั๊กไปนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วพอปลายปีเนี่ยอากาศก็ดี เชื่อว่าคุณผู้ชมของเราหลายคนเนี่ยครับก็เตรียมตัวมีโปรแกรมดีๆไว้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยครับก่อนที่จะไปไหนก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยครับถ้าจะเที่ยวให้มีความสุขนะคุณตั๊กมันจะต้องเตรียมตัวเตรียมต้นทุนสุขภาพให้พร้อมก่อนครับ
ค่ะกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยเนี่ยค่ะจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
อืมครับ คุณตาคิดดูขนาดเราจะเที่ยวเรายังต้องแพ็คของเตรียมของเตรียมรถใช่ไหมก่อนที่จะออกเดินทางเพราะฉะนั้นร่างกายคนเราเนี่ยครับก็ต้องเตรียมเหมือนกันครับเตรียมดูแลเครื่องยนต์ของเราเอาไว้เครื่องยนต์กายของเรานี่แหละฮะให้มีสมรรถภาพที่เต็มที่ครับอย่างโรคประจำตัวที่ค่อนข้างเรียกว่าจะต้องคุมไว้ให้ดีก็จำเป็นที่จะต้องรักษาไว้หรือว่าต้องไม่ขาดยาครับคุณตั๊กเอาอย่างง่ายๆเลยโรคที่ทำให้เที่ยวแล้วไม่สนุกและเหนื่อยอย่างเช่นโรคหัวใจนะครับที่คุมไม่ดีโรคความดันนะครับหรือในบางคนมีโรคภูมิแพ้ก็ได้คุณตั๊กเป็นภูมิแพ้นี่ก็เหนื่อยใจนะบางทีไปเจออากาศเปลี่ยนก็มีอาการได้ครับผม
ค่ะ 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 ใช่อากาศหนาวๆอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอต้นมีผลต่อสุขภาพไหมคะ
มีผลครับอากาศที่เปลี่ยนแปลงหรืออากาศที่เย็นลงเนี่ยครับมีผลตั้งแต่ในเรื่องของระบบทางเดินหายใจอันนี้เป็นอย่างแรกเลย
ค่ะ
มีโอกาสทำให้คนที่เป็นภูมิแพ้อยู่แล้วกำเริบขึ้นมา
อืม
หรือคนที่ยังไม่เป็นถ้าเกิดว่าไม่ได้พักผ่อนพอเนี่ยครับอาจจะกลายเป็นหวัดไปก็ได้นะครับหรือว่าในบางคนอาจจะเหนื่อยมากขึ้นเพราะความหนาวทำให้ร่างกายส่วนหนึ่งต้องทำงานหนักหัวใจต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงเพื่อสร้างความอบอุ่นสร้างความร้อนในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคนที่มีเรื่องของโรคประจำตัวที่อาจจะทำให้เหนื่อยง่ายอยู่แล้วหน้าหนาวนี่ก็ต้องดูแลตัวเองกันก่อนครับ
อืมค่ะพื้นที่ที่ไปล่ะคุณหมอต้นอย่างเช่นล่าสุดนี้ตักไปภูทับเบิกมา
อืมเป็นยังไงคุณตั๊ด
รู้สึกว่าพอขึ้นเขาเนี่ยสูงๆเราเดินแค่ไม่กี่ก้าวเนี่ยรู้สึกเหนื่อยขนาดเราเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วอย่างผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะพื้นที่สูงๆอย่างเงี้ยมีผลไหมคะ
เห็นกำลังดังนะฮะ อืม อืม ครับ มีผลครับความสูงจะทำให้เกิดภาวะหนึ่งเขาเรียก altitude sickness นะครับหรือภาวะป่วยจากความสูงทำพิษนะฮะแต่บ้านเราไม่ค่อยเจอขนาดนั้นคุณตั๊กเพราะว่าภูอะไรต่างๆของบ้านเราเนี่ยถ้าสูงก็ไม่ได้สูงมากขนาดแหม
ค่ะ อืม
ยอดเอเวอเรสต์สาครมาตาหรืออะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง
อาไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
altitude sickness หรือว่าความสูงทำพิษเนี่ยครับไม่ค่อยได้มีผลมากยกเว้นว่าถ้าคนคนนั้นไม่ได้มีสุขภาพที่ดูแลดีๆมาก่อนเช่นไม่ค่อยได้ออกกำลังกายละมีเลือดจางนิดหน่อยมีทาลัสซีเมียนิดนึงหรือมีโรคหัวใจก็อาจจะเหนื่อยมากกว่าปกติได้ครับ
ค่ะ อืมค่ะเข้าโรคเลยเข้าโรคเลยว่าสำหรับการเตรียมตัวอย่างเช่นโรคยอดฮิตอย่างเช่นคนผู้ป่วยโรคหัวใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะไปท่องเที่ยว
อย่างแรกเลยครับคุณตั๊กโรคหัวใจต้องดูก่อนว่าเป็นโรคหัวใจชนิดไหนถ้าเป็นโรคหัวใจแบบที่มียาคุมได้ก็ต้องไม่ขาดยาครับต้องกินยาเพื่อควบคุมอาการไว้เช่นบางคนอาจจะมีอาการเสี่ยงที่จะเป็นหัวใจวายอยู่แล้วอาจจะจำเป็นต้องติดยาที่ช่วยในการบีบตัวของหัวใจยาที่ช่วยในการขับน้ำเวลาที่น้ำมันเกินในภาวะที่จะเกิดหัวใจวายนะฮะพวกนี้อาจจะต้องเตรียมไว้พูดง่ายๆว่าต้องไม่ขาดยาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะคุมได้
อืม ยาเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
กิจกรรมที่จะต้องทำ ต้องไม่ตื่นเต้นเกินไป เกี่ยวไหมคะ เพราะว่ามีความเสี่ยงโรคหัวใจนี่
อืม
อาจจะทำให้หัวใจวายได้กิจกรรมมีส่วนไหมคะ
ยัง ยังไงล่ะขึ้นเขาแล้วห้ามแบบห้ามตะโกนห้ามแบบห้ามวิ่งขึ้นเขา
ขึ้นเขา อาจจะเล่นกีฬา extreme อะไรต่างๆ
อา อาอาดีดีครับจริงๆแล้วพวกความตื่นเต้นตกใจเนี่ยมีส่วนในการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติครับคุณตั๊กซึ่งไอ้ประสาทอัตโนมัติเนี่ยฟังแล้วอาจจะไม่สื่อแต่ถ้าผมเล่าให้เห็นภาพนะครับฉายภาพให้เห็นชัดๆเลยก็คือมันทำให้หัวใจเต้นเร็วทำให้เส้นเลือดบางทีเนี่ยเส้นเลือดขยายตัวหรือตีบตัวก็ได้หรือในบางทีทำให้หัวใจกับปอดเนี่ยครับต้องทำงานอย่างหนักมีการหายใจหอบนะครับพวกนี้เนี่ยครับมีส่วนมากเลยคุณตั๊กที่จะทำให้โรคประจำตัวที่เป็นเนี่ยครับอย่างโรคหัวใจหรือว่าในบางคนมีถุงลมโป่งพองหลอดลมโป่งพองจากที่เคยสูบบุหรี่มา
ค่ะ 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 ค่ะ
พอไปขึ้นพวกนี้แล้วเหนื่อยตื่นเต้นมากนะครับสมมุติแบบโอ้บันจี้จัมป์ไหมผู้ใหญ่คงไม่ค่อยนะครับนะ
อืม ค่ะไม่ค่อยแต่อาจจะเป็น เอ่อ
อาจจะนั่งรถเหมือนกับรถโกคาร์ทหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าเดินทางบนหลังช้างอย่างเงี้ยถ้าบางคนตื่นเต้นกลัวอยู่แล้วหรือเอาง่ายๆคุณตั๊กแค่เครื่องบินนี่แหละ
อา ค่ะ อืม
บางคนแค่จะแบบ take off ก็กลัวแล้วว่าสั่นแล้วคุณตั๊กเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเตรียมไว้ให้ดีครับ
ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวโรคปอดโรคหัวใจจะมารุมเร้าจะมากำเริบเอาครับ
ค่ะ จริงๆ ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ มีกิจกรรมอื่นๆ ที่สร้างความสุขสนุกสนานได้อีกเยอะเลยนะคะแล้วอย่างนี้เราจะมีวิธีการสังเกตอาการไหมคะ
มีทางเลือกอีกเยอะ จริงครับ
อย่างเช่นผู้ป่วยโรคหัวใจว่าอาการแบบไหนควรจะพักก่อนหรือว่าจะต้องทานยา
คำถามดีครับคุณตั๊กวิธีที่จะดูในเรื่องของโรคหัวใจเนี่ยอาจจะลองดูอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นโรคหัวใจที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดหัวใจวายสังเกตอาการบวมครับถ้ามีบวมตามตัวมีเหนื่อยง่ายปัสสาวะเริ่มออกน้อยลงให้สงสัยเลยครับว่าเอหัวใจเราชักจะเริ่มแบบออดๆแอดๆแล้วอาจจะต้องดูแลให้ดีขึ้นสักนิดหนึ่งก่อนที่จะไปเที่ยวครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของเรื่องโรคหัวใจนะคะ มาอีกโรคยอดฮิตค่ะ เบาหวาน
โอ้สำคัญจริงๆครับ
ค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานกับการท่องเที่ยว ป่วยก็ป่วยแต่อยากจะเที่ยวอ่าจะแนะนำยังไงค่ะ
ก็เบาหวานก็เที่ยวได้ดิ ไม่มีปัญหาครับคุณตั๊กเบาหวานเนี่ยอาจจะต้องคอยระวังในจุดสำคัญนะครับที่เรามักพูดกันก็คือเรื่องน้ำตาลใช่ไหมฮะซึ่งผมเชื่อว่าอย่างนี้คุณตั๊กคุณผู้ชมของเราเนี่ยที่เป็นถ้าใครเป็นอยู่นะผมเชื่อว่าหลายๆท่านเป็นมืออาชีพอยู่แล้วมีวิธีดูครับว่าน้ำตาลจะสูงหรือต่ำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคิดดูอาการน้ำตาลสูงกับต่ำเนี่ยมันต่างกันนะ
อืม
แต่มันจะมีเส้นบางๆเท่านั้นเองต้องอาศัยนี่แหละครับคนที่ช่างสังเกตคุณผู้ชมของเราที่เป็นมืออาชีพนี่แหละก็จะรู้ครับเช่น ถ้าน้ำตาลต่ำเนี่ยครับคุณตั๊กอาจจะมีอาการเหงื่อออกตามหน้าผากเยอะเลยนะครับมีอาการวิวเหมือนคล้ายจะเป็นลมแต่ถ้าน้ำตาลสูงอาจจะมีอาการคือปัสสาวะบ่อยมึนหัวเหมือนกันคล้ายจะวูบได้คล้ายกันเลยนะครับแต่ว่าจะมีอาการที่ต่างๆกันอย่างเช่นในบางคนอาจจะมีอาการฉี่บ่อยกระหายน้ำบ่อยนะฮะในกรณีที่น้ำตาลสูง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือถ้ามากๆจริงๆบางคนอาจจะมีลมหายใจที่มีกลิ่นฝรั่งเขาเรียกว่าเหมือนกลิ่นหอมผลไม้แต่ผมว่าพอได้กลิ่นแล้วเนี่ยจะไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยผมชอบเรียกว่าเป็นกลิ่นหอมเอียนๆมากกว่า
อืม อืมก็คือทำให้เวียนหัว
อืมนี่คือลักษณะ ใช่ใช่ครับคุณตั๊กพวกนี้จะเป็นอาการที่เราสังเกตได้และจุดที่ต้องระวังเวลาไปเที่ยวของคนที่เป็นเบาหวานคือจุดที่เปราะบางที่สุดครับนั่นก็คือว่าเท้าเพราะอย่าลืม
อืม
เที่ยวส่วนใหญ่ก็ต้องใช้เท้าเดิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีไปเที่ยวหน้าหนาวให้ไม่ลำบากนักเนี่ยฮะเลือกรองเท้าดีๆครับคุณตั๊กสำคัญมากๆจะช่วยได้
ค่ะ ค่ะ อย่างงี้อะไรที่เราควรจะต้องพกไปสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน อย่างเช่น ถ้าในกรณีเกิดน้ำตาลต่ำหรือน้ำตาลสูงเกินไป อย่างเงี้ยค่ะ
ครับคุณตั๊กหลายๆท่านอาจจะมีพกอยู่แล้วก็ได้ครับถ้าน้ำตาลต่ำก็คือต้องมีอาจจะมีก้อนน้ำตาลเล็กๆเอาไว้หรือว่าลูกอมทอฟฟี่เล็กๆเอาไว้ใช่ครับหรือว่าอย่างเวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยตอนเช้าอาจจะมีอาหารเช้าเราอาจจะกินเหมือนกับของหวานสักนิดหนึ่งอย่างพวกแยมหรือมาร์มาเลดหรือผิวส้มสักนิดหนึ่งพวกนี้ก็ช่วยแก้ตอนน้ำตาลต่ำฉุกเฉินได้ครับคุณตั๊ก
ลูกอม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ให้เตรียมยาครับยานี่ขาดไม่ได้เลยนะคุณตั๊กถ้าขาดยาเนี่ยอาจจะทำให้เบาหวานเนี่ยครับโอ้โหกำเริบแล้วไม่สนุกได้เลยเพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะไปเที่ยวเตรียมขอยาเผื่อเอาไว้ก่อนเลยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญครับรองเท้าที่ดีเพราะรองเท้าดีๆจะเหมือนเพื่อนคู่ใจของเราเลยครับคุณตั๊กเวลาไปเที่ยวครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องคอยสังเกตนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะไม่รู้สึกนะว่าเท้าเราเป็นแผลแล้วอาจจะรองเท้ากัดเล็ก
จริงๆ
ๆ น้อย ๆก็
เพราะเบาหวานจะมีอาการชาอยู่แล้วจริงครับคุณตั๊กใช่ต้องคอยสังเกตด้วย
ลุกลามได้ ค่ะ อันนี้ในผู้ป่วยเบาหวานต้องระวังนะคะ ในโรคความดันบ้างล่ะคะคุณหมอ ความดันเนี่ยสำคัญไหมกับการท่องเที่ยว อย่างในพื้นที่สูงหรือว่าการเดินทางนาน ๆ ส่งผลต่อความดันไหม?
คุณตั๊กคิดง่ายๆความดันที่เรากลัวมากๆคือความดันสูงใช่ไหมครับกิจกรรมที่ทำให้ความดันสูงเนี่ยมีเยอะเลยเช่นการที่เราเหนื่อยมากๆ
ค่ะ
การที่เราต้องวิ่งขึ้นเขาปีนเขานะครับหรือแม้แต่เดินก็ตามทีหรือว่าโปรแกรมท่องเที่ยวที่โอ้ประมาณตีห้าล้อหมุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปแบบไปเที่ยวไปเที่ยวแบบโอ้โหหลายที่เลยนะครับจนไม่ได้พักผ่อนเนี่ยความดันมันจะขึ้นได้ครับคุณตั๊กแล้วเวลาผู้สูงวัยไปข้างนอกไปต่างที่อาจจะมีอาการผิดน้ำผิดอาหารนะครับผิดการนอนอาจจะนอนไม่หลับพวกนี้เนี่ยสามารถทำให้ความดันสูงขึ้นมาได้หรือทำให้ความดันสูงกำเริบขึ้นได้ครับแล้วก็เพิ่มด้วยอย่างเช่นในเรื่องของบุหรี่ด้วยครับคุณตั๊ก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อืมถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปสูบบุหรี่นะครับเพราะมันไม่มีอะไรจำเป็นอยู่แล้วล่ะเรื่องบุหรี่นะครับหรือในเรื่องของการกินนะครับคุณตั๊กลดของเค็มการไปเที่ยวข้างนอกเนี่ยครับเราก็ต้องกินข้างนอกด้วยส่วนใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ห่วงก็คือความเค็มที่ตามมาคุณตั๊กโซเดียมหรือความเค็มจะเป็นตัวที่ทำให้ความดันขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม กระตุ้น ค่ะ
ใช่ครับอาจจะต้องเลี่ยงตัวนี้นิดหนึ่งครับ
ค่ะอากาศหนาว ๆ บางคนบอกว่า ดื่มแอลกอฮอล์สักนิดหนึ่งช่วยลดความหนาวได้ อันนี้มีผลต่อความดันไหมคะ แล้วก็มีผลต่อสุขภาพยังไงบ้าง
อันตรายสุดๆเลยคุณตั๊ก
อืม
การดื่มแอลกอฮอล์เพื่อหวังจะให้อุ่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสูตรนี้ใช้มานานแล้วนะครับในต่างประเทศในเมืองนอกเนี่ยฝรั่งก็ใช้อย่างเงี้ยเวลาที่ไปเจอคนที่ติดหนาวอยู่เขาก็ให้ดื่มวิสกี้จิบวิสกี้นิดนึงแต่เขาจะจิบนะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยที่ผมไม่อยากให้ดื่มเลยเพราะเราไม่รู้ครับคุณตั๊กว่าต้นทุนสุขภาพข้างในมีอะไรบ้างโดยเฉพาะในผู้ใหญ่ผู้สูงวัยถ้าเกิดว่ามันมีต้นทุนสุขภาพเพียงนิดเดียวเนี่ยแอลกอฮอล์นั้นอาจจะไปจุดชนวนให้กลายเป็นสิ่งที่เราไม่ปรารถนาหรือเป็นไปได้ถึงขนาดมฤตยูเพราะอย่าลืมเหล้าแอลกอฮอล์เบียร์วิสกี้ไวน์พวกนี้เนี่ยครับจิบตอนหน้าหนาวดูชิลดูสบายดีนะครับแต่ข้อเสียของมันมากเหลือเกินคุณตั๊กบีบหัวใจหัวใจทำงานหนักปัสสาวะออกเยอะอาจจะเสียแร่ธาตุหัวใจที่เหนื่อยอยู่แล้วหรือใครมีโรคหัวใจอยู่แล้วอาจจะยิ่งกล้ามเนื้อหัวใจมีปัญหามากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจิบเหล้าเพื่อให้เข้ากับหน้าหนาวเนี่ยจริงๆไม่เข้าเลยครับแล้วกลับกลายเป็นเรื่องเศร้ารับหน้าหนาวด้วยซ้ำ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ เรียกว่าต้องระวังนะคะจริงๆเลี่ยง
ครับ
มีอาหารที่เป็นประโยชน์อีกเยอะแยะที่ช่วยทำให้อุณหภูมิในร่างกายอุ่นขึ้น
กินแล้วอุ่นใช่ไหมคุณตั๊ก
มีอะไรบ้างคะคุณหมอต้น
เยอะยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับถ้าในแนวอายุรวัฒน์นะครับอย่างหน้าหนาวเนี่ยคนญี่ปุ่นชอบกินมันเผา
ค่ะ
คนไทยผมก็เลยปรับมาง่ายๆคุณตั๊กเป็นมันต้มน้ำขิงเพราะว่ามันก็ให้พลังงานที่ทำให้อุ่นอยู่แล้วมันเทศอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำขิงอีกนะครับขิงก็มีฤทธิ์ร้อนเยี่ยมมากคุณตั๊กแล้วในน้ำขิงนั้นก็ใส่น้ำตาลอยู่แล้วก็ทำให้ได้พลังงานอย่างพอดีพอดีนะครับมันต้มน้ำขิงเป็นเมนูอุ่นนะครับที่ทำให้ร่างกายอุ่นจากข้างในได้ครับ
มีฤทธิ์ร้อน ค่ะ อืม ค่ะ รสชาติดีด้วย
ใช่คุณตั๊ก
นะคะคุณหมอต้นคะ แล้วอย่างผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆ ที่ต้องใช้การรักษาทุกๆวัน อย่างเช่นผู้ป่วยโรคไตอย่างเงี้ยคะ
อืม ครับผมต้องล้างไตเนาะ
สามารถไปท่องเที่ยวได้ไหม เห็นใจนะกลุ่มนี้
ทุกวัยทุกเพศทุกโรคสามารถท่องเที่ยวได้ครับนะฮะแต่ทีนี้อาจจะต้องดูนิดนึงอย่างโรคไตเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราต้องไปล้างไตอย่างสัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละสองครั้งก็เที่ยวได้ครับคุณตั๊กแต่เที่ยวใกล้ๆนะครับหรือเที่ยวในบริเวณที่เราสามารถที่จะเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เที่ยวใกล้ๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการเที่ยวเนี่ยคุณตั๊กมันไม่ได้อยู่ที่ระยะทางเยอะแล้วมีความสุขนะสัจธรรมก็คือไปเที่ยวกับใครต่างหากแล้วมีความสุขหรือไปเที่ยวกับใจที่เป็นยังไงต่างหาก
อ๋อ บางทีได้ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัวกับลูกหลานนะคะ ก็มีความสุขแล้ว
ที่สุดเลยครับคุณตั๊กใช่เลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใจเราสุขอยู่แล้วนะครับแล้วเรามีคนที่รู้ใจอยู่แล้วไปเที่ยวที่ไหนก็มีความสุขครับ
ค่ะ การท่องเที่ยวเป็นประโยชน์กับผู้สูงวัยล่ะคะ ผู้สูงวัยเองอยากจะท่องเที่ยวให้ปลอดภัยดีต่อสุขภาพ แล้วก็ดีต่อกำลังใจต่างๆด้วยจะทำยังไง
ครับ ทริปบำบัดเนี่ยช่วยได้นะครับผมชอบใช้คำนี้จริงๆแล้วให้เลือกไปเที่ยวในที่ที่เราค่อนข้างสบายใจและเราชอบเป็นหลักครับอย่างแรกเลยเพราะมันคือการเที่ยวนะคุณตั๊ก
ค่ะ ค่ะ
มันไม่จำเป็นจะต้องไปกำหนดกะเกณฑ์ว่าจะต้องไปอย่างง้นอย่างนี้ให้เครียดนะครับและอย่างที่สองก็คือว่าให้เลือกลักษณะสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะกับเราได้ยิ่งดีครับเช่นถ้าเรามีปัญหาเรื่องหลอดลมเรื่องของถุงลมอะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะไปที่ที่อากาศถ่ายเทคนไม่แออัดไม่แน่นจนเกินไปครับผม
ค่ะ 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 ในเรื่องของการเดินทางล่ะคะ อย่างผู้สูงอายุเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องปวดข้อปวดตัวต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะแนะนำการเดินทางไกลๆอย่างเงี้ย
อืมครับ
คุณหมอต้น
คุณตั๊กรู้ไหม อย่างหนึ่งเลยนะเวลาที่คุณตั๊กถามเนี่ยในเรื่องของการเดินทางเนี่ยมันทำให้หลับตาคิดอยู่สองอย่างเลยจากประสบการณ์ที่เจอมานะครับคุณตั๊กที่ดูแลคนแก่มาเนี่ยหลายๆท่านจะมีปัญหาเรื่องของปวดอย่างที่คุณตั๊กถามอันหนึ่งละกับอย่างที่สองคือห้องน้ำนะครับซึ่งสองเรื่องนี้มันดูคล้ายกันนะมันดูมันดูต่างกันนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความคล้ายอยู่ในนั้นนะครับเพราะว่าการที่ปวดข้อเนี่ยเราก็ไม่อยากลุกเดินละไปไหนก็ไม่มีความสุขแล้วครับคนเราถ้าลงปวดเมื่อไหร่จะเปลี่ยนใจเมื่อนั้นจะไม่อยากไปครับคุณตั๊กนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้คุมได้
ค่ะ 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 ไม่อยากจะขยับเขยื้อนเลย
ถูกถูกครับแล้วก็เรื่องของการเข้าห้องน้ำก็เหมือนกันคนเรานะคุณตั๊กถ้ารู้สึกว่ากลั้นไม่อยู่กลั้นลำบากเราจะไม่อยากไปแต่เราจะไม่อยากออกปากสิ่งหนึ่งเลยที่เราจะสังเกตได้เผื่อคุณผู้ชมที่เป็นลูกหลานนะครับที่รักคุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายเนี่ยอาจจะลองดูอยู่ได้ก็คือท่านเหล่านี้เนี่ยครับผู้ใหญ่จะบอกว่าอย่าไปเลยไม่อยากไปละอยู่บ้านดีกว่าให้รู้เลยคุณตั๊กค่อยๆถามดูเถอะจะรู้เลยว่ามาจากเรื่องปวดมาจากเรื่องของไม่อยากเข้าห้องน้ำหรือกลั้นลำบากครับแล้วแค่นี้ถ้าเรารู้แล้วแก้ให้ท่านมันก็จะแก้ได้ครับคุณตั๊ก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ปัญหาคืออะไร ค่ะ อืม ซึ่งคุณหมอต้นต้องมีแนวทางแก้ไขให้เราแน่นอนค่ะ อยากรู้เลยค่ะว่าแก้ไขได้ยังไงบ้าง
ครับคุณตั๊กเอาอย่างเรื่องปวดก่อน
ค่ะ
นะครับอาการปวดตามตัวหรือไขข้อเสื่อมเนี่ยก็แก้ไปครับคุณตั๊กอย่างเช่นว่าถ้าเสื่อมเราอาจจะใช้วิธีกินยาช่วยนะครับหรือสารอาหารบางชนิดก็ได้นะครับจะเป็นแคลเซียมบวกแมกนีเซียมจะเป็นงาดำก็ได้นะฮะแล้วถ้าเสื่อมมากในบางคนจะเป็นต้องผ่าตัดนะครับหรือกายภาพบำบัดเราก็สามารถที่จะทำได้เพื่อให้ดีก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
พูดง่ายฟิตเครื่องฟิตชีวิตก่อนที่จะออกเดินทางนะครับพวกนี้อย่างน้อยเขาบรรเทาลงเราก็จะไปเที่ยวอย่างสนุกขึ้นครับ
ค่ะ เที่ยวไปพักไป ยืดเส้นยืดสายบ้าง อย่างนี้ก็ช่วยได้
มากเลยครับคุณตั๊กใช่ครับเป็นการเที่ยวแบบที่ผมเรียกว่า
ค่ะ
slow trip ก็ได้นะครับถ้าเอาแบบที่คนเดี๋ยวนี้เขาเรียกกันหรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือการเที่ยวแบบที่ต้องเป็นแบบที่อายุรวัฒน์บอกว่า เที่ยวไปแล้วเที่ยวมีความสุขเที่ยวสบายใจเที่ยวละไมอย่างเงี้ยครับคุณตั๊ก
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างผู้สูงอายุที่มีปัญหากั้นปัสสาวะไม่ได้ อย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอต้นจะแนะนำวิธีการแก้ไขยังไงดี
เห็นใจนะคุณตั๊กกลั้นไม่อยู่เนี่ยคุณตั๊กลองนึกดูสิจะไปไหนตอนไหนถ้าต้องแวะปั๊มทุกทุกปั๊มเนี่ยผู้ใหญ่หลายท่านเกรงใจนะครับก็เลยตัดปัญหาไม่ยอมไปทีนี้อย่างนี้ครับคุณตั๊กการกลั้นเนี่ยครับอาจจะต้องดูครับวิธีแก้ต้องดูก่อนว่ามันเกิดกลั้นไม่อยู่จากอะไรจากตัวระบบประสาทที่มาคุมกระเพาะฉี่ไหมนะครับจากตัวหูรูดหรือไม่นะครับพวกนี้แก้ไปตามจุดครับถ้าเกี่ยวกับระบบประสาทที่มาคุมกล้ามเนื้อกระเพาะฉี่มันมียากินนะครับพวกนี้ลดภาวะปัสสาวะไวหรือกระเพาะปัสสาวะไวได้
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะครับซึ่งคนแต่ก่อนเขาเรียกโรคนี้ว่าโรคช้ำรั่วครับคุณตั๊กเดี๋ยวนี้มียาที่ช่วยได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เกิดจากอย่างนั้นอาจจะต้องแก้ไปทางอื่นครับอย่างเช่นในเรื่องของการการฝึกการออกกำลังบริเวณแถวอุ้งเชิงกรานนะครับ
ค่ะ อา ฝึกการขมิบ
ใช่แล้วครับผมนะฮะ
ต่างๆในผู้หญิงนะคะ ก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน ค่ะ คุณหมอต้นคะในทางกลับกัน ผู้สูงอายุบางทีเกรงใจเดินทางกับลูกหลาน ไม่กล้าบอกว่าปวดปัสสาวะ
อืม
กลั้น ปัสสาวะไว้อย่างเงี้ยอันตรายไม่แนะนำใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ไม่เลยครับคุณตั๊กยิ่งกลั้นจะยิ่งยากจะแก้ครับจำง่ายๆเพราะว่าปัสสาวะที่มันเหมือนกับว่ามันคั่งอยู่ข้างในเนี่ยมันมีโอกาสจะทำให้เกิดเชื้อขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นท่อปัสสาวะติดเชื้ออาจจะไปถึงกรวยไตก็ได้ผมเคยเจอคนไข้หลายคนเลยคุณตั๊กที่มาหาแล้วมีปัญหาก็คือเป็นผู้ใหญ่นะแต่ว่าแต่ก่อนไม่เคยเป็นมาก่อนเลยกลับกลายเป็นกรวยไตติดเชื้อ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นเป็นไตอักเสบนะครับหรือเป็นท่อปัสสาวะติดเชื้อมีอาการปัสสาวะขัดปัสสาวะแสบปัสสาวะไม่สุดพวกนี้เป็นสัญญาณครับคุณผู้ชมครับที่บอกเลยว่าเราเริ่มมีท่อปัสสาวะติดเชื้อแล้วซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากการกลั้นด้วยครับคุณตั๊ก
ค่ะเออเหล่านี้เป็นอาการที่จะต้องระวังนะคะอีกโรคหนึ่งที่พบทุกเพศทุกวัยเลยค่ะก็คือโรคหอบหืดภูมิแพ้แนะนำยังไงดีคะคุณหมอต้น
อืมครับ อย่างนี้เลยครับหน้าหนาวอาจจะทำให้เหนื่อยได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีโรคพวกนี้อยู่อาจจะต้องใช้วิธีที่เรียกว่าดูให้อาการสงบก่อนแล้วพยายามเลี่ยงตัวกระตุ้นหอบหืดครับคุณตั๊ก
ค่ะ ค่ะ
หอบหืดจะต้องมีตัวกระตุ้นนะ
อืม
ให้จำง่ายๆนี่คือเทคนิคเลยครับคุณผู้ชมครับใช่คุณตั๊กตัวกระตุ้นที่พบบ่อยที่สุดก็คือเรื่องหวัดนะครับนอกจากอากาศแล้วเนี่ยเรื่องหวัดก็สำคัญเพราะฉะนั้นคำตอบผมเชื่อว่าหลายๆท่านทางบ้านนึกออกแล้วถ้าเรากลัวมันจะกำเริบเรารีบตัดไฟแต่ต้นลมครับถ้าใครเป็นหวัดรักษาหวัดให้หายเลยอย่าให้ทันมันกระตุ้นสองถ้ามันกระตุ้นแล้วไม่เป็นไรครับเอายาเอาไว้ทั้งยาพ่นยากินนะครับเตรียมตัวเอาไว้ถ้ามันจำเป็นจริงๆในบางคนอาจจะต้องใช้ยาฉีดนะครับก็อาจจะหาสถานพยาบาลที่ใกล้เอาไว้หรือเบอร์ฉุกเฉินเอาไว้ครับ
ตัวกระตุ้นภูมิแพ้ ค่ะ ค่ะ ค่ะสถานพยาบาลฉุกเฉินนะคะปัจจุบันก็มีเบอร์โทรศัพท์
มีสายด่วน
สายด่วนฉุกเฉินการแพทย์ฉุกเฉินนะคะอย่างเช่นเบอร์หนึ่งหกหกเก้าก็สามารถโทรได้
ครับ ครับผม
เช่นกันอยากให้คุณหมอต้นทิ้งท้ายค่ะในช่วงท่องเที่ยวเทศกาลท่องเที่ยวนี้นะคะว่าจะท่องเที่ยวอย่างไรให้สุขกายสุขใจ
อย่างที่บอกไปครับคุณตั๊กจะเที่ยวยังไงเนี่ยครับเราเลือกได้เราออกแบบได้นะครับเพราะฉะนั้นให้เลือกแบบที่เราชอบเรารักไปเที่ยวแบบสบายใจมีความสุขนะครับหลายๆคนบอกว่าไปเที่ยวต้องหาใครไปด้วยไหมซึ่งผมบอกได้เลยครับคุณตั๊กว่าการไปเที่ยวเนี่ยเราจะเที่ยวคนเดียวก็ยังได้นะครับแต่ถ้ามีคนรู้ใจก็ไม่เสียหายอะไรนะครับการเที่ยวคนเดียวแล้วก็มีความสุขได้ครับคุณตั๊กถ้าเป็นในแนวอายุรวัฒน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลือกที่เที่ยวให้เหมาะเลือกที่กินที่อยู่ให้ดีและที่สำคัญเลยก็คือเลือกดูแลสุขภาพของเราก่อนให้เต็มที่ก่อนที่จะออกเที่ยวหรือล้อหมุนครับ
ค่ะเป็นคำแนะนำดีๆจากหมอต้นนะคะถือว่าการท่องเที่ยวนะคะเป็นการชาร์จพลังงานดีๆให้กับชีวิตนะคะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณหมอต้นมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับขอบคุณคุณตั๊กครับขอบคุณคุณผู้ชมครับ